สวยจัง ในรถอะเย็นมากเลยไอ้เหี้ยแต่ข้างนอกร้อนชิบหายเลยไอ้จ๊ะ จะเดินทำเหี้ยอะไรอยู่กลางคืนตรงนี้
มึงแต่ว่าไม่เอาเตียงคู่
อยู่ที่สัตว์คุบปาก โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะ ไปเขาใหญ่ กันนะคะแล้วก็นั่นแหละวันนี้เป็น วันหยุด ของเราแล้วเราก็เลยคิดว่าเราจะไปพักผ่อนกันกับเพื่อนๆสักนิดนึงอะไรอย่างนี้นะนี่นะคะของน่าจะครบแล้วแหละ หวังว่าจะไม่ลืมอะไร ปกติชอบลืมของมาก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 ออกไปแล้วก็จะแบบเออลืมไปนี่ลืมไปนั่นลืมไปนู่นอะไรอย่างเงี้ย เย้ถึงแล้วค่ะทุกคน
ดีจ้า
ไอ้นอน ดูหน้ามันหน้ามันเหมือนหมีอ่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเห่าเหมือนกูไปฆ่าแม่มันยิ้มค่ะ ยิ้มมาเรามาเทสกันถ้าฉันเห่าแกจะเห่าฉันไหม ไปไหนอะ เดี๋ยวมึงไปมาเห่ากันก่อน วะ เอออ่ะอ่ะ ความสามารถพิเศษคือทำเสียงหมาได้ไป
เก็บขี้หมา
แล้วเดี๋ยวนี้
มึงหลอกด้วยอะทาย
ไปเดี๋ยวนี้
ไปไหนอะ
ไปเดี๋ยวนี้ทุกคนถึงแล้วโอ้ย
จัดการมันลูก
แกมีพักพวกเหรอเดี๋ยวนี้
ใช่หมา
ไปแล้วทุกคนพร้อมแล้วอุ้ยสวยจัง <laughs> แล้วทำไมอะไรกันวะ ตัวเนี้ยน่ารักที่สุดอีตัวข้างล่างนะจะฆ่ากับกู
ฮะเอาพี่ตายปะ มันเล่นได้ปะเล่นได้เล่นได้ก็เอากลับก็ได้
พุโตพุโตแปะแปะแปะ
กูเอาลำโพงไป
ขอมือหน่อยขอมือหน่อยขอมือหน่อยค่ะขอมือหน่อยค่ะอุ้ย
ก็เปิดเบาๆแค่บ้านเราดิถึงไม่มีกีตาร์ก็
อุ้ ย
ดังอยู่ดี ใช่ มีลำโพงครับ เออ
อืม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  เดี๋ยวดิ เออตลกตลกตลก แก๊งสเตอร์ บ้ากล้องมาก
เดินเลย ถ่ายอยู่นี้เหรอมิ
อีเหี้ยนี่เสือกทุก moment ผลตรวจออกมาแล้วสรุปว่า
โสดค่ะ
เออแค่นั้นแหละ
หมาที่แบบว่าเกาะกระจกอะมึง
มึงลอง แลบลิ้นออกไปไหมมึง เออก็เย็นนะ
ร้อนไหม เย็น
หมายถึงแอร์ในรถอะเย็นมากเลยไอ้เหี้ยแต่ข้างนอกร้อนชิบหายเลยไอ้จ๊ะ ลมธรรมชาติค่ะเหมาะกับคนธรรมชาติอย่างเรา
เนี่ยได้กลิ่นธรรมชาติ กินขี้
กิน
ป่าจริง กลางคืนแล้วได้ยินเสียงอย่างเงี้ยแล้วมึงกล้าเดินเข้าป่าวะ
จะเดินทำเหี้ยอะไรอยู่กลางคืนตรงนี้
กูเคยไปกางเต็นท์แล้วทั้งลานกางเต็นท์มีแค่บ้านกูบ้านเดียวแล้วได้ยินเสียงเงี้ยทั้งป่า
กูไม่อยู่นะ เออ
แบบกูสวดมนต์เลยอ่ะ
แล้วเป็นไงเซล เซล
ชอบขับรถ
ชอบขับรถ
อ่ะ แต่ว่าแต่แต่ก่อนแต่แต่ถ้าง่วงก็ไม่อยากขับไง
ฉันยกให้เธออะแต่แต่ แต่ เอาแต่ทั้งมือไม่อยากขับ
กูชอบขับรถแบบประมาณเนินประมาณเนี้ย
แต่แต่แต่ชอบให้ผู้ชายขับให้มากกว่า
นะอะ ว้าวอ่ะอ่อยหนึ่ง
แหม
อ่อยหนึ่งอ่อยหนึ่ง
บวกหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวปอบวกหนึ่งครับ
อืม ผู้ชายบอกกูก็ขี้เกียจขับสรุปเราต้องไปดูแลมันอีก
เออ
เราก็ต้องขับให้มันอีกเพราะว่าเราแบบรักอ่ะ
เออ เราก็ต้องเป็น
ยอมไหมยอมไหม
ยอม
ยอมค่ะ
ยอม
เออ
ยอมค่ะ
รักเอยเตยหอมอีดอก
ข้างรัก
รัก
ข้างรัก
รักผู้ชายอยากไปไหนพาไปผู้ชายอยากกินอะไรพาไปกินได
เป็นคนไม่ชอบตามใจอ่ะแต่ถ้าผู้ชายว่าไงก็ว่างั้นแหละ
้ ว้าวเออมันดีวะ
เออ ว่าไปว่าไป
ไอ้เหี้ยมึงหนักแน่นว่ะมุกมึงหนักแน่นว่ะกูชอบมึงว่ะ
บางทีก็อยากจะตัดใจเขาทักมาก็ตอบ
ตัดก็คือตัดมึงเลิกก็คือเลิกทักมาก็คือ
ตอบ
ตอบครับยอมเลยครับ
ตอบครับแต่เองทำอะไรอยู่ครับ
ตอบครับ
แต่เอง
อย่างเงี้ย
เออ
หายไปไหนมา
หายไปไหนล่ะตาอ้วงเออตาอ้วงหายไปนานเลยนะเราก็รอ
เสียงแหบนะ
เพิ่งคุยเพิ่งคุยกับเพื่อนสิบปีที่แล้วมึงกูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้ว
พอเขาทักมา
ว่าไง ว่าไงเสียงสั่น
โอ้ย
เสียงสามเสียงสี่
เขาว่าเขาว่ารอเธออยู่ตั้งนานแล้วนะ
โอ้โห
ยังยังไม่เคย
เออนี่ก็แบบปกติก็คือถ้าคุยกับแนนอ่ะก็จะไม่คุยแบบว่าแบบเสียงงุ้งงิ้งเท่าไหร่คุยกับปอก็จะไม่งุ้งงิ้งส่วนตัวของดิฉันนะคะแต่ถ้าคุยกับไอ้มุกอ่ะก็จะเป็น
อืม
feel แบบอ้วง
มึงงงงิงก็กูคุยกับผู้ชายอีกใช่ไหม
ก็จะเรียกกันอย่างแบบอ้วงเอออ้วงทำไร
คุยคุยกับผู้ชายยังไม่มีเสียงไง
ไหนแลบลิ้นออกมาดิแลบลิ้น แลบลิ้นออกมาเดี๋ยวนี้
เอออยากถุยลิ้นทิ้งไว้อย่างเงี้ย
นี่เอ็นดูนี่
หนอไหนมึงเจออะไรเมื่อกี้
ตัวเล็กตัวน้อยลิง
ลิงหนึ่งตัว
จริงเหรอ
ใช่
ไม่ใช่กูใช่ไหม
ไม่ใช่มึงไม่ใช่ลิงมึงแรด
มาถึงลิง อ๋ออ่ะ
ได้ไปแล้วอีกหนึ่ง
แอะ แอะ
เฮ้ยตรงนี้ก็เย็นนะ
แอบป่ะมึง
อืมตรงนี้
มึงมึงมึงอยู่ในรถอ่ะมึงเย็นอยู่แล้วเว้ย
แอร์ยี่สิบสามแล้วเนี่ย
ไหนกูเช็คดิ
ตรง มึงตรงเนี้ยหนาวมากมือกูหนาวมาก
เฮ้ยข้างอุ้ยหน้าใหญ่จังเลย
ตีกันแล้วค่ะ
อ้าว มึงไปอยู่เดินไปอีกสามคันข้างหลังอะมึงก็หน้าใหญ่
หายใหญ่ยัง
มันดูตรงไหนแต่งอะ
นี่ไง ปากก็สีชมพู
เหรอ
ตาก็สีชมพู
อืมแล้ว
แก้มก็สีชมพู
อันนั้นแล้วแล้วสีชมพูไหม เหมือนรู้รู้กันรู้กันอืมเล็บสีชมพู
ออฟฟิศเก่ามีเด็กคนนึง
ทำไม
ทำไม
ทำไมเอามาเรื่องเล่าค่ะเรื่องเล่า
ลูกลูกบอสเป็นลูกบอส
เออทำไม
อุ้ยลูกบอส
เราได้เหรอ เราได้เหรอเราได้เพราะว่ากูลาออกแล้ว
อืมมาดีมาดีอ่ะ อ๋อ <laughs> ไอ้เหี้ยเมาโอ๊ยเมาหัวหน้าเมาลูกเขาอีกเอาเอาต่อ
หลานหลานหรืออะไรเงี้ยเออ
เอาล่ะอ่ะอ่ะอ่ะ
บอกเขามันก็มีแบบว่าหลายคนอยู่
อะไร
topic ตัว topic
topic ก็คือมันมีลูกของบอสเจ้านายปอนะคะเออแต่ทีนี้เอาแล้วยังไงต่อลูกของเจ้านายของมึงเนี่ยเขาเป็นยังไง
อ่า เขาก็มาชี้ชี้ชี้ว่าคนนี้เป็นผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิง
อ่า อ่ะ
ส่วนคนนี้เป็นผู้ชาย
หมายถึงชี้ใครวะ
ชี้มึงชี้กู
อ๋อลูกอ๋อลูกเขาเล็กอยู่
เออ
อ๋อลูกเขาเด็กทุกคนคะลูกเขาเด็กมึงก็บอกอายุด้วยดิวะ
เด็กเด็ก
เออลูกเขาเด็กแล้วเขาชี้
กูไม่เด็กหรอกไอ้เหี้ยแต่กูก็คือแต่งหน้าไปนะวันนั้นอ่ะ
แล้วคือแล้วคือเขาชี้มึงเขาชี้มึงเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เออ เป็นผู้ชาย แต่กูแต่งหน้าไปนะแต่งหน้าเต็มเลยวันนั้นเอามาหน้าพี่เลยนะคะ
ถ้าเป็นกูนะมึงไอเด็กพูดอย่างนั้นนะกูก็คือแบบตอนอยู่ต่อหน้าพ่อเขากูก็ยิ้มเว้ยแต่พอพ่อเขาหันหลังไปกูก็จะหยิกแขนมันเลยมึงที่เด็กเหี้ยมึงแม่ง
อืม
พูดเลยมึงบุญผู้ชายเหรอ
แล้วเพื่อนกูก็คืออยู่อีเบลอย่างเงี้ยอยู่เหี้ยขำกากกันใหญ่เลยไม่มีใครแบบว่าช่วยอะไรกู
มึงเป็นผู้ชายเหรอ
วิวอะไรเงี้ย แต่คือแบบสายตามองกับ กับกล้องมันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน
แต่ก็สวย ตัดรถทิ้งไปด้วยนะ
สีในกล้องมัน
จะวิ่งลงไปแล้วก็ไหลไปเลยค่ะ แล้วชีก็คือไหลไปเลยค่ะ
ไม่เห็นหน้าเลยผมขอขยับหัวเลย เรื่อยอะ
กูดูเข้ากับที่นี่บ้างไหมวะ
ไม่
ตัวไม่เหรอกูควรไปคาเฟ่เหรอ แล้วอีแดงคืออะไรอ่ะนี่หยุดนะ ใส่ผ้าจะจะขโมยผ้าถุงย่ามาแล้วก็มาใส่เดินเตะๆแบบนี้ไม่ได้นะ แม่กูบอกว่านะกูซักเสื้อหดเสื้อขาดหมดเลย
ไอ
เสื้อขาด กระดุมพูดว่าอะไรมึงกระดุมบอกว่า
ขอซูมหน่อย
ไม่ กระดุมบอก
เสื้อจ๋ากระดุมลาก่อน
กระดุมบอกว่าไม่ไหวแล้วค่ะวิว Praya.y ค่ะ เป็นน้องสาวดิว
วิวไปรับยาได้แล้วค่ะ
ไม่ เป็นน้องสาวดิวอริสลา
วิวไปรับยาเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
อืม ตายแล้ว
ไม่กดถ่ายรูปได้เลยปะ
ก็ต้องกดหยุดกล้องก่อน
มันสวยดีอะ
นี้
ชนค่ะชน ชนค่ะอีแดนมาเร็วชนเร็ว เรากินอะไรต่อน้ำเปล่า
อืม อยากไปที่บ้านรู้แบบนานแล้วที่เราไม่ได้ไปเป็นปีแล้ว ไม่ต้องพูดหรอ
อืม
ก็ยื่นได้อย่างนี้แหละ
งั้นพูดก็คือกินแบบซกมกอะมึง <laughs> กินแบบซกมกอะ ก็ยังมีเวลาอยู่ สามสี่ห้าชั่วโมงจะตกตลอดเวลา แก๊งเทเลทับปี้ติดฝนอีกแล้วพวกเรา มึงกูใส่รองเท้าห้องน้ำมากูต้องกลับไปเปลี่ยนป่ะ อีเปียกก็เปียกฝนก็ตก ยังโง่อีกโอ้ชีวิต เดินไปค่ะ
ลืมเดี๋ยวมันลืมอะไรอีกลืมก็ลืมให้กูไง
ไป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 
กูอยากแชร์ในขั้นตอนเออเหมือนกัน
เลิศมากค่ะพอสอ
เออมันจะไปยากอะไร
พระสงฆ์
สบายแหละ
เลยแต่งตัวเหลืองทั้งตัวเลยกูรู้สึก
พอสอ
โอ้แล้วเซ็กซี่มากอย่ายกขาเยอะโป๊อย่ายกขาเยอะโป๊บาบบาบบาบอย่าอย่าทำ
ยังยังไม่หยุดพูด
ซ้อมซ้อมไว้มุก อ่ะมึงเราห่างกันสักพักแยกแยกกันแยกกัน
นอนแล้วนอนแล้ว
อืม
มึงแต่ว่าไม่เอาเตียงคู่
อยู่ที่สัตว์หุบปากมึงหุบปากสักทีมึงนอน
ไปออโต้เตียงเดี่ยวไง
เออแต่มึงนอนสักทีมึงเลิกชวนกูคุยสักที
กูนอนดิ้นอ่ะ กูนอนเตียงคู่ไม่ได้มึง
ไม่กูไม่ได้มีปัญหากับการที่มึงนอนดิ้นเว้ย กูมีปัญหากับการที่มึงพูดไม่หยุด <laughs> มึงหยุดพูดสักทีกูจะได้นอน
คุยคุยเก่งอะขอโทษ
มึงคุยเก่ง มึงต้องเลือกเวลา
คุยคนเดียวเก่ง
มุกมึงต้องเลือกเวลาคุยด้วยไอ้เฮียดึกแล้ว
เวลานี้ต้องนอนเหรอ
นอนมามึงห่างกันสักพักแยกแยกหนึ่งสองสามแยก
แยกแยกแยก
เออหยุดไอ้เหี้ย Morning ค่ะทุกคน ตื่นแล้วแต่งตัวแล้วเรียบร้อย ว่าจะไปว่ายน้ำนะคะ ส่วนเพื่อนๆก็ยังคงแต่งตัวกันอยู่ ปิดเต็นท์ก่อน อากาศดีมากค่ะ
ก็คลิปนี้นะคะเราก็มา พักผ่อนกับเพื่อนๆของเรานะคะ ในคลิปถ้าเกิดมีความเกี้ยวกาดอะไรเกิดขึ้นก็ขอให้รู้ไว้ ว่าว่าเป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> เวลาอยู่กับเพื่อนมันก็จะมีความสนุกสนานอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ